Welcome to the Business Plus podcast.
ตามเป้าหมายที่สหประชาชาติภายในปี 2050 จะทำให้ตลาดไฮโดรเจนสีเขียวหรือว่า e-hydrogen เนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นจนมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 11.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลย
เป็นโอกาสทางธุรกิจของทุกคนนะไฮโดรเจนสีเขียวอ่ะมันยังคิดไม่ถึง 10% เลยนั่นหมายความว่าคุณมีช่องว่างในการทำธุรกิจอีก 90% BizTalk บอกทิศคุยเรื่องธุรกิจแบบบวกๆกับผมต๊อบเอกพลมงคลพัฒนากุล
และออมธนัญญามุ่งสันติ สวัสดีค่ะพี่ต๊อบ
สวัสดีครับน้องออม
ค่ะพี่ต๊อบหลังจาก EP ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องที่ฟังแล้วสบายๆเงินเฟ้อ
จริงเหรอฮะ ตอนนี้ทุกคนคิ้วชนกันแล้วนะ
<laughs>
วันนี้เราจะคุยเรื่องที่สบายกว่าใช่ไหม
นั่นแหละก็คือพลังงานไฮโดรเจน
พี่ว่าตอนนี้น่าจะมีคนกดปุ่ม pause และย้าย ไปฟังอันอื่นละ
เราก็จะพยายามย่อยให้ทุกคนฟังสนุกสนุกที่สุดเนาะ
ใช่ครับพลังงานไฮโดรเจนเป็นอีกหนึ่งเมกะเทรนด์ของโลกเนอะ
ใช่มันมาแน่ๆในปีนี้
ใช่ครับเรียกว่าเติบโตเคียงคู่กับอุตสาหกรรมไฟฟ้า ตอนนี้เขาเรียกว่าจากน้ำมันเนี่ยจากยุคน้ำมันเนี่ยเข้าสู่ยุคการ transform อุตสาหกรรมใหม่ๆครับหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ถูกจับตามองก็คือพลังงานโดยพลังงานตอนนี้มันมีออกไป2สายหลังจากจบยุคน้ำมันเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมไฟฟ้ากับแบตเตอรี่ กับอุตสาหกรรมไฟฟ้าที่ผ่านเขาเรียกว่าพลังงานไฮโดรเจนหรือพลังงานน้ำใช่ไหม
ซึ่งมันเป็นพลังงานทางเลือกทั้งคู่
ถูกต้องครับ
ยังไม่ได้เป็นพลังงานหลัก
ใช่
ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าพลังงานไฮโดรเจนมีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีด้วยกัน3อันก็คือพลังงานไฮโดรเจนสีเทา
อือฮึ
เป็นไฮโดรเจนที่ผลิตจากเชื้อเพลิงฟอสซิลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นก๊าซธรรมชาติซึ่งปัจจุบันเนี่ยผลผลิตไฮโดรเจนสีเทาก็จะมีสัดส่วนอยู่ที่ 90% ที่ผลิตขึ้นทั้งหมดบนโลก
อืม
ส่วนพลังงานไฮโดรเจนสีฟ้าคือเป็นไฮโดรเจนคาร์บอนต่ำผลิตจากพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานหมุนเวียนอย่างเช่นพลังงานนิวเคลียร์
อือฮึ
ไฮโดรเจนสีเขียวก็คือไฮโดรเจนคาร์บอนต่ำเช่นกันแต่อันนี้เนี่ยก็คือจะผลิตจากไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนเช่นแสงแดดสายลมพระอาทิตย์
อืม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ทั่วโลกต้องการไปให้ถึงมากที่สุดเพราะว่าหนึ่งคือเพื่อที่จะบรรลุเขาเรียกว่ากฎนโยบาย policy โลกที่ต้องการให้ทั้งโลกเนี้ยเป็น emission zero ให้ได้ใช่ไหม
อืม
เขาก็เลยต้องมุ่งไปที่ตัวนี้แต่ตอนนี้ 90% อย่างที่เมื่อกี้พูดไปก็คือเป็นสีเทาซึ่งยังคงส่งผลไม่ดีนะ
อืม
ใช่ไหมเพราะเนื่องจากว่าเราอิงอยู่กับฟอสซิลซึ่งก็เป็นพลังงานส่วนหนึ่งของพลังงานน้ำมัน
อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานไฮโดรเจนใช้มานานแล้วตั้งแต่ปี 1904 เลย
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการเอามาใช้เพื่อพลังงานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนยานอวกาศต่างๆแล้วก็มันคุ้มต่อการขนส่งในเชิงพาณิชย์ด้วยในส่วนของนักวิเคราะห์เนี่ยค่ะก็มองว่าหากประเทศอุตสาหกรรมเข้าแก้ปัญหาโลกร้อนด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้พลังงานเพื่อให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอุตสาหกรรมเนี่ยลดลงหรือว่า Net Zero ตามเป้าหมายที่สหประชาชาติภายในปี 2050 จะทำให้ตลาดไฮโดรเจนสีเขียวหรือว่า e-hydrogen เนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นจนมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 11.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลย
ว้าวใช้คำนี้
ว้าว เยี่ยมมาก
คือเป็นโอกาสทางธุรกิจของเขาเรียกว่าของทุกคนนะเพราะว่าหนึ่งคือเมื่อกี้ตอนที่น้องออมพูดว่าตอนเนี้ยไอตัวไฮโดรเจนสีเขียวอ่ะมันยังคิดไม่ถึง
อืม
10% เลยนั่นหมายความว่าคุณมีช่องว่างในการทำธุรกิจอีก
อืม
90% เพื่อจะสวิตช์จากสีเทามาเป็นสีเขียว
อืม ใช่และอนาคตยังไงก็ต้องได้ใช้แน่ๆ
ใช่ไหม ใช่แล้วคุณนึกภาพว่าถ้าคุณเข้าไปอยู่ให้ได้สัก 1% ก็พอคุณก็มีรายได้ไม่ธรรมดาแล้วนะใช่ไหมนี่คือโอกาสของคุณ
อืม อุ๊ยชี้ช่องทางรวย
ใช่แต่ว่า ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายคือต้องไม่คิดว่าทุกๆอย่างจะง่ายนะการยังไงการจะเปลี่ยนผ่านในรอบนี้คงยุ่งยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่ยอมแพ้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นโอกาสของคุณ
ใช่ ซึ่งในการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวได้ตามเป้าเนี่ยก็ทำให้ยุโรปต้องลงทุนเพิ่มในส่วนของอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้าอีกมหาศาลเลยคือยุโรปเนี่ยก็ต้องผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก1เท่าจากปกติเพื่อให้เพียงพอในการผลิตไฮโดรเจนเพราะว่าส่วนหนึ่งของการผลิตไฮโดรเจนก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่เยอะด้วยเนาะเพราะนั้นผลที่ตามมาเขาก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มอย่างมหาศาล
อืม
ซึ่งการตื่นตัวของยุโรปเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ประเทศอื่นๆเขาก็ตื่นตัวตามมาเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ซึ่งอันนี้ก็จะมีหลายประเทศที่ตอนนี้ที่จริงๆก็เรียกว่าเป็นปีได้แล้วที่เขาก็ตื่นตัวเรื่องนี้กันมากแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ทีละประเทศไปให้ฟังเนาะตอนนี้เรามาดูกันเรื่องของภาพรวมของยุโรปก่อน
ใช่ครับภาพรวมของยุโรปตอนนี้จากรายงานของ McKinsey นะครับระบุว่าสหภาพยุโรปตั้งเป้าให้ความต้องการใช้พลังงานทั้งหมดจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนมีสัดส่วน 32% และมากกว่า 50% ของการใช้พลังงานไฟฟ้ามาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนซึ่งจะทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยมีบทบาทในการผลิตและกักเก็บพลังงานสะอาดในระยะยาวครับน้องออม
อืม
ดังนั้นครับการตั้งเป้าหมายในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่สูงขนาดนี้เนี่ยต้องมีการสร้างระบบกักเก็บไฟเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับระบบสายส่งไฟฟ้าโดยไฮโดรเจนเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องการกักเก็บพลังงานเนื่องจากสามารถใช้กระบวนการที่เรียกว่าอิเล็กโทรลิซิสเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าที่เกินในช่วง oversupply เนี่ยมาเป็นไฮโดรเจนก่อนที่จะสวิตช์จากไฮโดรเจนเนี่ยมาใช้เป็นไฟฟ้าอีกทีในช่วงที่บ้านเรือนโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานที่ต่างๆต้องการใช้ไฟแต่ไฟไม่พอ
อ๋อเพราะว่าพลังงานไฟฟ้ามันไม่สามารถรักษาเก็บได้ยาวนานขนาดนั้น การที่แบบมา
ใช่ครับ
save มาเป็นไฮโดรเจนก่อนก็คือเพื่อที่จะกักเก็บให้มันได้นานมากขึ้น
คือจริงๆไฟฟ้าเนี่ยพอมันผลิตได้มันต้อง feed ใช้งานเลย แต
อืม่
ถ้าคุณจะไม่ฝีไปใช้งานเลย คุณต้องมีตัวที่เรียกว่า storage ในการเก็บ ซึ่งถ้าเป็นมุมของรถยนต์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่
อืม ค่ะ
ถ้าคุณจะสร้างแบตเตอรี่ขึ้นมาเพื่อเก็บก็ได้ แต่
อืม
สหภาพยุโรปจะใช้รูปแบบการสวิตช์จากไฟฟ้าไปเป็นไฮโดรเจนก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยคือเก็บในรูปของไฮโดรเจน
ค่ะ
ครับมันก็จะทำให้เขาบอกว่ามันสูญเสียพลังงานน้อยกว่าแบตเตอรี่ แล้วสามารถกักเก็บได้ในระยะยาวมากกว่า เขาก็เลยเลือกทางนี้
อืม อืม
ขณะเดียวกันรายงานของสตีฟโกสไตน์เผยว่า สหภาพยุโรปเปิดแผนยุทธศาสตร์ไฮโดรเจนที่ชัดเจนในเดือนกรกฎาคม 2020 ที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายในการผลิตไฟฟ้าจากไฮโดรเจนเขียว 6 กิกะวัตต์ในปี 2024 และ 40 กิกะวัตต์ในปี 2023 ก่อนจะเพิ่มขึ้นเป็น 500 กิกะวัตต์ภายในปี 2025 การทำให้ได้ตามเป้าแผนยุทธศาสตร์เนี้ยจำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานการผลิตไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะมีการใช้งบลงทุนสูงถึง 4 แสนล้านยูโรภายในปี 2023 โดยวงเงินลงทุนเฉพาะเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์เนี่ยใช้เงินประมาณ 47,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
นอกจากจะใช้ในการกักเก็บไฟฟ้าแล้วไฮโดรเจนจะมีบทบาทอย่างมากในการช่วยลดการปล่อยมลพิษจากรถไฟด้วย
อืม
โดยรายงานข่าวของ euronews.com ระบุว่ามีผู้ผลิตเครื่องจักรรถไฟจากทั้ง Alstom ได้พัฒนาหัวรถจักรที่ใช้พลังงานเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ซึ่งได้รับความสนใจจากคณะกรรมการที่การยุโรปอย่างมาก
อืมพูดถึงอัลสตอมปีที่แล้วเขาก็มีการเปิดตัวรถไฟที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนแบบ100%ที่เยอรมันนะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งในสหภาพยุโรปเนี่ยมีขบวนรถไฟหัวจักรดีเซลอยู่ถึง 5,000 ขบวน
อืม
อยู่นึกภาพว่าถ้าเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนเนี่ยมันจะคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่
อืม
สำหรับผู้ผลิตอย่าง Alstom ที่จะได้ไป นี่คือการสร้าง value ให้กับโลกของ Alstom ครับ ซึ่งก็เหมือนกรณีของ Tesla อย่างที่เคยบอกน้องออมไปว่า คุณไม่ต้องกลัวว่าเงินจะไม่พอเดี๋ยวเงินไหลมาหาคุณเอง <laughs> ถ้าคุณทำอยู่บน megatrend ของโลก
อืมแล้วก็มีคุณค่า
ถูกต้องครับ สิ่งที่สำคัญเลยในการทำธุรกิจในยุคใหม่คือส่งมอบคุณค่า ซึ่งตอนนี้ แผนยุทธศาสตร์ของสหภาพยุโรปเนี่ยทำให้ประเทศต่างๆในยุโรปเริ่มเดินหน้าในเรื่องนี้ก็อย่างจริงจังมากขึ้น
ค่ะ
โดยเขามองว่าไฮโดรเจนจะไม่ใช่ตลาดเฉพาะอีกแล้ว แต่กำลังจะเป็นพลังงานหลักสำคัญของโลกจากนี้เลย
อืมเขามองว่าเป็นพลังงานหลักเลย
ใช่ครับ ต่อไปจะเคยมี2ลายนะ
อ่ะ
ลายไฟฟ้ากับแบตเตอรี่กับลายไฮโดรเจน เขาก็จะมองว่าเป็นเส้นทางหลัก2ลายวิ่งคู่กันนะครับ
อืม
ไม่ใช่แบบมาโดดๆเหมือนยุคก่อนที่เป็นยุคของน้ำมันโตอยู่คนเดียวละอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม
คราวนี้มาดูประเทศไหนในยุโรปที่มีความก้าวหน้าทางไฮโดรเจนมากที่สุด
ออมเดานะว่าเป็นเยอรมันหรือเปล่าเพราะว่า เคยรู้มาว่าประเทศเยอรมันเนี่ยเขามีการรีไซเคิลขยะได้เยอะมากที่สุดออมก็เลยคิดว่าประเทศที่สนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นเยอรมันหรือเปล่าหรือไม่ก็อังกฤษที่ดูแบบมีเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้เดาเอาค่ะ
แต่จริงๆครับประเทศในยุโรปที่เป็นเบอร์หนึ่งด้านไฮโดรเจนเนี่ยคือสเปนครับซึ่งเขาประกาศแผนลงทุนเนี่ยมูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายใน 10 ปี เพื่อพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเขียวด้วยเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์รวม 4 กิกะวัตต์สเปนเป็นหัวหอกในการผลิตไฮโดรเจนครับเนื่องจากว่ามีภูมิประเทศที่ค่อนข้างเหมาะเนื่องจากแสงอาทิตย์ดี
อ๋อเออใช่เพราะว่าอังกฤษอ่ะไม่ค่อยมีแสงแดด
ใช่อังกฤษเป็นประเทศอึมครึม
เออครึม
ฝนตกเยอะใช่ไหมแต่สเปนเนี่ยเป็นประเทศที่คนนิยมไปพักร้อนเพราะแดดดี
ใช่ใช่ อ่า
โดยสเปนเนี่ยมีตัวเลขกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนสะสมประมาณ 62 กิกะวัตต์
ค่ะ
และมีการใช้ไฮโดรเจนสีเทาอยู่ราวๆ 500,000 ตันต่อปี ดังนั้นการผลิตไฮโดรเจนเขียวจึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงให้กับโครงสร้างการใช้พลังงานในประเทศได้ทันที
อืม
นอกจากสเปนจะเป็นหัวหอกผลิตไฮโดรเจนเขียวในยุโรปแล้วยังมีอีกหลายประเทศที่เริ่มสนใจและจริงจังกับเรื่องนี้ นำโดยซาอุโหซาอุน่าสนใจมากเพราะซาอุแดดดีมาก
อ่า อ่าใช่
แล้วซาอุเขามีโปรเจกต์ใหญ่ๆเกี่ยวกับเมืองพัฒนาเมืองเยอะมาก ซึ่งพลังงานที่เขาจะผลิตจากไฮโดรเจนเนี่ยก็จะไปใช้กับเมืองนั้น
อ่า
นอกจากนั้นยังมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและจีนครับ
อ่า พูดถึงซาอุเนี่ยจริงๆตอนแรกค่อนข้างแปลกใจนิดนึงที่ซาอุลงมาเล่นในตลาดพลังงานไฮโดรเจนเพราะว่าจริงๆแล้วซาอุเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นประเทศที่รุ่งเรืองในตลาดน้ำมัน
อืม ใช่เขาเป็นผู้ร่ำรวยมั่งคั่งในตลาดนี้นะใช่พอเราพูดถึงซาอุดิอาระเบียเนี่ยทุกคนนึกถึงน้ำมันก่อน
เออ อ่านึกถึงคุณผู้ชายเศรษฐี
ใช่ใช่ เขาเรียกนะสายเปย์ <laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> อ่าใช่แต่ว่าก็ถือว่าเขามีการวางแผนในอนาคตที่ดีแหละเพราะว่าเขาก็ต้องแบบมองแล้วก็เตรียมการแล้วว่าอนาคตเขาอาจจะพึ่งพาน้ำมันต่อไปไม่ได้อีกต่อ
ใช่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่ายังคงพึ่งพาน้ำมันอยู่เนี่ยก็จะทำให้ประเทศลำบากเพราะเนื่องจากว่าพึ่งพิงรายได้จากช่องทางเดียวใช่ไหมมาทำให้ประเทศแทนที่จะมีทางเลือกหรือว่ามีรายได้หลายๆช่องทางจริงๆก็เหมือนคนนะเราก็ต้องมีรายได้หลายๆช่องทางไม่งั้นก็จะลำบากในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่เพราะงั้นเขาก็เลยมีการปรับโครงสร้างสังคมเพื่อรองรับเศรษฐกิจใหม่
ครับผม
มีการลงทุนพลังงานหมุนเวียนโดยที่รัฐบาลของซาอุเนี่ยก็ทุ่มเงินกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 900,000 ล้านบาทภายในปี 2025 สำหรับในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมแล้วก็แสงแดด เจ้าชายบินซามานนะคะหรือว่ามงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียแล้วก็ควบในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งซาอุอาระเบียด้วยเขาก็กำหนดให้ซาอุอารามโกหรือว่าบริษัทน้ำมันและปิโตรเลียมเคมีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยต้องเร่งแล้วนะขุดน้ำมันออกมาจำหน่ายให้มากที่สุดเลยเพราะว่าคาดการณ์แล้วว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะสิ้นสุดยุคน้ำมันก็เป็นได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องแบบเร่งขายออกไปให้เร็วที่สุดแล้วก็นำเงินตรงนี้ไปเป็นทุนในการปรับโครงสร้างประเทศดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยตอนที่ขายอย่างที่เคยบอกอะต้องขายของตอนในที่ช่วงของยังมีราคาอยู่ครับ
อ่า
วันหนึ่งที่ของไม่มีราคาแล้วเนี่ย ก็ไม่มีความหมายแล้วใช่ไหม
ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีอาบูดาบีนะคะที่ตั้งเป้าหมายผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดให้ได้ถึง1ใน3ของกำลังการผลิตทั้งหมดภายใน4ปีแล้วก็ยังมีรัสเซียเวเนซุเอลาอิรักที่ก็เร่งขุดน้ำมันแล้วก็จำหน่ายน้ำมันออกไปก่อนที่น้ำมันดิบจะไร้ค่าในสายตาเธอ
อ่ะคราวนี้ข้ามมาดูในเอเชียกันบ้าง
ค่ะ
อย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้
อ่า
จริงๆน่าสนใจนะสองประเทศนี้โดยเฉพาะญี่ปุ่น
ใช่สองประเทศนี้
ซึ่งหัวหอกของญี่ปุ่นในเรื่องของ เขาเรียกว่าที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ย พอพูดถึงนึกขึ้นมาเนี่ยโตโยต้าต้องนึกขึ้นมาเลยนะ คือโตโยต้าเนี่ยผู้ฟังต้องนึกภาพก่อนว่าเขาค่อนข้างจะผูกธุรกิจอยู่กับอุตสาหกรรมน้ำมัน
ค่ะ
นึกภาพออกไหมครับโตโยต้าเนี่ยเข้าใกล้คำว่าไฟฟ้ามากที่สุดก็คือไฮบริดถูกไหมปีโตโยต้าพีอูสใช่ไหมที่แรกๆที่เราได้ยินกันเลยครับ
อืม ค่ะ
แต่ เรายังไม่เห็นตัวที่เป็น EV เต็มตัวของ Toyota นะ ซึ่ง
อืม
ทุกคนก็คาดว่า Toyota อาจจะไม่ได้ลงมาเล่นตลาดนี้ แต่คำถามคือแล้ว Toyota จะไป way ไหน
อืม
ซึ่งทุกคนก็มองว่าเป็นไฮโดรเจนนี่แหละที่ Toyota จะไป โดย Toyota เคยเปิดตัวรถยนต์ที่ชื่อว่ามิราอิใช่ครับในปี 2014 แต่ว่ายอดขายก็ไม่ดีครับ ขายได้หมื่นกว่าคันในปี 2019 แล้วก็ค่อนข้างจะล้มเหลว
อืม
ซึ่งตัวนี้ใช้พลังงานไฮโดรเจน
100%
ใช่ครับ แต่ว่าก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า คือไม่ได้รับการตอบรับ แต่อย่างว่ามันเหมือนกับเป็นการทดลองตลาดมากกว่า พี่ว่าเป็นการเหมือนโยนหินถามทางว่าตลาดมีแนวโน้มเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เราว่ามาใหม่แบบนี้มันก็ต้องยากหน่อยเพราะว่าเรื่องของสถานีไฮโดรเจนมันก็อาจจะยังไม่เพียงพอในประเทศ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้ครับ รายงานของ The Guardian เนี่ยก็ระบุว่า Toyota กำลังทดสอบรถพลังงานเชื้อเพลิงไฮโดรเจน ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Toyota Dyna อยู่ในขณะนี้ ซึ่งถูกคาดว่าจะใช้ในงานคอนเสิร์ตหรืองานกีฬา
อืม อืม
รวมถึงข่าวล่าสุดที่อัปเดตก็คือ ถ้าสามารถจัดโอลิมปิกได้รถรับส่งนักกีฬาทั้งหมดในงานนี้ก็จะเป็นรถที่ใช้พลังงานไฮโดรเจน
อ๋อ
สังเกตไหมว่าเขาจะใช้เมกะโปรเจกต์ขนาด
ค่ะ
ใหญ่เนี่ยเป็นตัวทดสอบหรือลองตลาดก่อน
อืมอืม
เหมือนที่จีนใช้โอลิมปิกฤดูหนาวของตัวเองในการทดสอบ digital currency หรือเอาเมืองเมืองหนึ่งมาเป็น
อ๋อ
ทดสอบ EV Autonomous Car ครับเนี่ยก็จะเหมือนกัน Toyota ก็ใช้โมเดลนี้ในการทดสอบก็เรียกลองตลาดเล็กๆก่อนที่จะขยายสเกลออกไปถ้าตลาดตอบรับดี
อืม
ซึ่งในญี่ปุ่นหลายคนก็happy นะ เริ่มมีตลาดเขาเรียกเริ่มมี station ของ ไฮโดรเจนเพิ่มขึ้น และคนก็รู้สึกว่าเป็นธุรกิจที่มีอนาคต เพราะว่าผู้ใช้มองว่ารัฐบาล subsidize หรือว่าสนับสนุนธุรกิจนี้
อืม
นอกจาก Toyota แล้วเนี่ยอีก 2 แบรนด์ดังที่เรียกว่าเป็นขวัญใจชาวไทยแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือนิสสันกับ Honda
ค่ะ
ทั้งคู่ก็เข้าร่วมพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนด้วยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะ Honda เนี่ยได้มีการออกรถ
อืม
Honda Clarity Fuel Cell ในปี 2016 ซึ่งมีการปรับปรุงใหม่ในปี 2020 แต่ยังคงเป็นส่วนของการให้บริการเช่าเท่านั้น ด้านเกาหลีใต้ได้มีการประกาศ Hydrogen Economy Roadmap 2040 ตั้งแต่ปี 2019 มีเป้าหมาย 20 ปีผลิตรถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิง 6.2 ล้านคัน สถานีเติมไฮโดรเจน 1,200 แห่ง รถบัสพลังงานไฮโดรเจน 41,000 คัน และโรงผลิตไฟฟ้าจากเซลล์เชื้อเพลิง 15 กิกะวัตต์
โหก็ถือว่าพยายามเตรียมการให้พร้อมนะ
ใช่แล้วครับ เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองประเทศดูจะให้ความสำคัญกับทิศทางพลังงานไฮโดรเจนมากนะ
ค่ะ
เพราะทุ่มงบมหาศาลค่ายรถยนต์ที่เป็นหัวหอกในการผลิตรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนของเกาหลีคือ Hyundai Motor ที่จะผลิตรถพลังงานไฮโดรเจนที่เป็นทั้งรถเก๋งรถบรรทุกรถบัสสำหรับตลาดในประเทศ โดยทั้งนี้ Hyundai ติดตั้งสถานีเติมไฮโดรเจนแห่งแรกแล้วให้ลูกค้ามีโอกาสได้ทดลองใช้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2020 ซึ่งเมื่อรวมกับสถานีเติมไฮโดรเจนที่ใช้ในกิจการของบริษัทแล้ว จะทำให้มีสถานีเติมไฮโดรเจนในบริการรวม 9 แห่ง
อืม
ฮุนไดมอเตอร์เป็นผู้ส่งออกรถบรรทุกพลังงานไฮโดรเจนไปขายในสวิตเซอร์แลนด์อยู่แล้ว โดยเป็นรถที่ออกแบบสำหรับตลาดส่งออก ดังนั้นจึงมีความสามารถในการพัฒนารถบรรทุกพลังงานไฮโดรเจน รวมทั้งรถนั่งส่วนบุคคลและรถพาณิชย์สำหรับตลาดในประเทศได้ไม่ยากนัก ฮุนไดมอเตอร์ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เกียด้วยได้แจ้งต่อรัฐบาลเกาหลีว่าจะลงทุน 6,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐร่วมกับพันธมิตร เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานไฮโดรเจน ซึ่งรวมทั้งรถนั่งส่วนบุคคล และรถเพื่อการพาณิชย์ให้ถึง 500,000 คัน ภายในปี 2023 ขณะที่บริษัท SK Energy และ Korea Post ประกาศโครงการสร้างสถานีเติมไฮโดรเจน 3,570 แห่งในสถานีเติมน้ำมันและ 3,500 แห่งในสำนักงานไปรษณีย์ทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐ อย่างไรก็ดี วิสัยทัศน์เศรษฐกิจไฮโดรเจนของเกาหลี โดยการผลิตรถยนต์ไฮโดรเจนและเครือข่ายสถานีไฮโดรเจน ทำให้ความต้องการไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะไฮโดรเจนเขียวซึ่งผลิตได้ยากในเกาหลี แต่มีโครงการหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศออสเตรเลียที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับเกาหลีใต้ได้
อืมถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันข้ามประเทศ โอเคค่ะอีกหนึ่งประเทศสำคัญเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยใช่ไหมพี่ตอบก็คือประเทศจีน
ใช่ครับว่าที่มหาอำนาจใหม่ของโลกเนอะ
อ่าใช่เพราะว่าจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่ผลิตไฮโดรเจนมากที่สุดในโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องจีนเนี่ยเริ่มเข้าสู่ยุคไฮโดรเจนในปี 2019 เมื่อรัฐบาลกลางจีนประกาศสนับสนุนโมเดลเศรษฐกิจไฮโดรเจนทำให้เกิดโครงการผลิตไฮโดรเจนเขียวและรถพลังงานไฮโดรเจนในเมืองและเขตเศรษฐกิจต่างๆของประเทศประกอบด้วยเขตปกครองตนเองหนิงเซียฮุยมณฑลเจ้อเจียงเมืองจางเจียโกเมืองเซี่ยงไฮ้และกรุงปักกิ่งครับทั้งนี้โครงการไฮโดรเจนเขียวในเขตปกครองหนิงเซียฮุยเนี่ย
อืม
ที่อยู่ทางภาคตะวันตกของจีนเนี่ยเป็นโครงการที่บริษัทพลังงานหนิงเซียเป่าเฟิงซึ่งเดิมเป็นบริษัทถ่านหินเนี่ย เป็นผู้หันมาผลิตพลังงานไฮโดรเจนปัจจุบันเนี่ยผลิตอยู่ที่160ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
อืม
โดยเริ่มเดินเครื่อง ผลิตในปี 2021 นี้เอง โครงการไฮโดรเจนในมณฑลเจ้อเจียงนะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจโดยเป็นโครงการร่วมทุนระหว่างบริษัทแอร์เลควิดเดอร์จากฝรั่งเศสกับเฮาปู้เปิดสถานีเติมไฮโดรเจนขึ้นเป็นแห่งแรกในจีนในช่วงตุลาคม 2019 สามารถเติมไฮโดรเจนให้รถเมล์ได้วันละ
อืม
25 คัน ขณะที่อีกโครงการที่จางเจียโกเป็นของบริษัทชิโนเปกซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันและเคมีภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ของจีนที่เข้าร่วมกระแสลงทุนในพลังงานเขียวโดยการสร้างสถานีเติมไฮโดรเจน10สถานีสำหรับรถเมล์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิง 1,000 คันและมีโครงการผลิตไฮโดรเจนที่เขตหยางชิ่งซึ่งดำเนินการโดยบริษัทซิเมนส์จากเยอรมันและ Power China ผู้ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีน
ก็ถือว่าจีนเขาตื่นตัวมาเร็วมากแล้วรัฐบาลเต็มที่กับตรงนี้
ใช่
มีการทำงานร่วมกันกับต่างประเทศด้วย
จริงครับจีนที่ว่าจีนค่อนข้างจะ
ตื่นตัวเร็ว
ตื่นตัวเร็วแล้วก็มีการตัดสินใจที่เฉียบขาดเฉียบคมแล้วก็
อืม
ทันโลกใช้คำนี้ทำให้ จีนแทบจะไม่ตกรถขบวนไหนเลยของเมกะเทรนด์นี้
อืม
การที่รัฐบาลกลางจีนเดินหน้าสนับสนุนพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยทำให้นายอีลอน มัสก์ซึ่งมีโครงการผลิตรถไฟฟ้าอยู่ในจีนเนี่ยออกมาเตือนรัฐบาลกลางจีนว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางที่ฉลาดนักเพราะว่ามันไม่คุ้ม
คือเขามองเพื่อเตือนเพื่อแบบหวังดีหรือว่ามันคือการตลาดของเขาเพราะว่าเขาทำรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากันนะ
จริงๆก็มองได้สองมุมนะแต่มุมนึงก็ต้องบอกว่าเขาถูกเพราะว่ายอดขาย2ปีที่ผ่านมาของพลังงานไฮโดรเจนของรถขายได้
ค่ะ
2,700 คันเองในจีน
อืมก็ถือว่าน้อย
ใช่ก็ถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับตัวรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งโตก้าวกระโดดไปแล้วล้านคัน สเกลต่างกันเยอะมากครับ
อืม
แผนการผลิตรถพลังงานไฮโดรเจนของจีนเนี่ยจะเน้นไปที่รถบรรทุกและรถบัสเนื่องจากว่าการเติมไฮโดรเจน1ถังเนี่ยมันวิ่งได้ไกลกว่าการชาร์จแบตเตอรี่แต่เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องไม่ลืมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเทคโนโลยีแบตเตอรี่มันเริ่มก้าวกระโดดไฮโดรเจนจะสู้ได้ไหมถูกไหมตอนนี้อาจจะได้น้อยกว่าแต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดการก้าวกระโดดและทำได้ดีกว่าล่ะการลงทุนไฮโดรเจนจะเสียเปล่าหรือเปล่าแต่มุมหนึ่งที่อยากให้ตั้งข้อสังเกตก็คือจีนไม่ทิ้งมุมไหนเลยในการลงทุนเพราะจีนรู้ว่าถ้าเกิดพลาดฝั่งหนึ่งตัวเองก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมต้องใช้ว่าจีนไม่ตั้งอยู่บนความประมาท
อืม
จีนเลือกทุกทางเพียงแต่ว่ามองอันไหนสำคัญก็ invest เยอะอันไหนสำคัญน้อยกว่าก็ invest น้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทางด้านการผลิตไฮโดรเจนเขียวเนี่ยรัฐบาลจีนได้ให้บริษัทชั้นนำของประเทศลงทุนถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในโครงการ wind และโซลาร์ฟาร์มในเขตปกครองตนเองมองโกเลียใน มีกำลังการผลิตไฮโดรเจนเขียว 500,000 ตันต่อปี และจะเริ่มเดินเครื่องในปีนี้ส่วนด้านการจัดจำหน่ายขนส่งและการสร้างเครือข่ายสถานีไฮโดรเจนเนี่ยรัฐบาลกลางมอบให้กับชิโนเปกซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจน้ำมันยักษ์ใหญ่และของประเทศเป็นผู้ดำเนินการโดยจะทำงานร่วมกับพันธมิตรในการวางโครงสร้างตรงนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่าจีนมีการกระจายจำได้ไหมที่พี่เคยบอกว่าจีนมีการกระจายงาน
อืม
ให้กับทุกคน แบ่งงานกันทำเขาไม่ได้แบบว่าไปทำกันโดดๆโดยไม่มียุทธศาสตร์ของประเทศนะครับ
ค่ะ
มีแผนหนึ่งแผนแผนเนี่ยถูกออกแบบมาจากรัฐบาลกลางแล้วก็แบ่งให้ทุกคนช่วยกันทำ จน บรรลุเป้าหมายใหญ่ร่วมกันนะครับ มันเป็นการสร้างชาติไกลๆ
โอเคก็ถือว่าจริงๆแล้วพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมันก็มีข้อดีหลายอย่างเนาะมันเป็นพลังงานสะอาดในการใช้งานเมื่อเทียบกับพลังงานน้ำมันแล้วมันก็ให้พลังงานที่เยอะกว่า
ใช่แล้ว
ถึงแม้ต้นทุนมันจะสูงกว่าก็ตาม
ใช่ณตอนนี้เป็นเช่นนั้นจริงครับ แต่ว่าการที่ผู้เล่นรายใหญ่ต่างก็ไม่ทิ้งเนี่ยจีนเองญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่ทิ้งเนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ถึงโอกาสของการจะโตของมัน เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะต้องรอเวลาสักนิด
อืม
นึกออกไหมครับตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าก่อน แต่พอถึงช่วงหนึ่งที่ไฮโดรเจนจะต้องออกโรงเนี่ยพี่คิดว่ามันก็จะมี timing ของมันอยู่ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็คงไม่ invest เพื่อจะลงทุนมากขนาดนี้แม้จะยังไม่คุ้มทุนในตอนนี้ คือบางอย่างเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศ บางทีเรื่องผลกำไรอาจจะไม่ใช่เป้าหมาย
อืม
ความสำคัญของมันคือ คุณจะต้องมีแผน 2 แผน 3 เพื่อจะรองรับ ถ้าวันหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างในวันนี้ครับ
อืม
เกิดการ disruption อย่างเงี้ย ถ้าคุณมีแผน 2 แผน 3 รองรับอยู่เนี่ย คุณก็จะเดินหน้าได้เร็ว แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเดินอยู่แค่ way เดียว แล้ววันหนึ่งมันเกิดเปลี่ยนตุ้ม ทุกอย่างก็จะจบทันที
อืม
คุณก็จะมีปัญหา เพราะคุณพึ่งพาแหล่งรายได้จากสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมหนึ่งก็คือไฮโดรเจนตอนนี้ก็คงมาแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่เปรี้ยงเท่ากับไฟฟ้าถ้าเดี๋ยวแบตเตอรี่ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่เราเห็นกัน แต่วันหนึ่งถ้ามันเปรี้ยงเมื่อไหร่เนี่ยพี่ก็คิดว่ามันก็คงมีมูลค่ามหาศาลมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็มหาศาลอยู่แล้วนะ
ค่ะซึ่งถ้าในสำหรับประเทศไทยแล้วก็ถือว่าประเทศไทยจริงๆก็มีโรงงานทำไฮโดรเจนแล้วก็มีการผลิตรถยนต์ไฮโดรเจนเช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับประเทศอื่นๆเนาะ
ใช่ครับ
พี่ต๊อบมีตัวเลขการผลิตพลังงานไฮโดรเจนในของแต่ละประเทศด้วยที่ประเทศจีนมากที่สุดใช่ไหมคะประมาณเท่าไหร่คะ
จากตัวเลขปี 2019 นะครับ ประเทศที่ผลิตพลังงานไฮโดรเจนได้มากที่สุดเนี่ยคือจีนครับ อยู่ที่ 1,302 เทเลวัตต์ต่อชั่วโมง
อืม
ซึ่งทิ้งอันดับ 2 อย่างแคนาดาเนี่ยที่ 398 เทเลวัตต์ต่อชั่วโมง
ทิ้งห่างมาก
ใช่ เกิน 3 เท่านะฮะ อันดับ 3 เป็นบราซิลครับ อยู่ที่ 386.9 เทเลวัตต์ ขณะที่คู่แข่งตัวฉกาจ
สหรัฐ
ใช่ครับ ผลิตได้เพียง 274 เทเลวัตต์ต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง
โห
น้อยมากนะครับ
นายทำแล้วผิดหวัง
ใช่ครับ
<laughs>
ห่างไกลจากเบอร์หนึ่งแบบชนิดไม่เห็นฝุ่น 5 เท่าได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะแข่งก็ต้องตามหน่อยนะ
อ่า <laughs> อุ้ย
ต้องตามหน่อย ต้องแบบ
อุ้ยบูลลี่
ไอ้บูลลี่บูลลี่ฮะ ถ้าเป็นคนจีนก็บอกหรือต้องรีบตามมาหน่อยนะฉันวิ่ง
<laughs> อย่าเพิ่งเลี้ยว
อย่าเพิ่งเลี้ยว
เออ
<laughs> โอเค
แต่เขาอาจอันนี้ในอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะกำลังสนใจแล้วก็ทุ่มทุนในการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าก็เป็นได้
ใช่ครับ จีนเองเนี่ย นอกจากจะเป็นผู้ผลิตที่เยอะที่สุดแล้วเนี่ย ยังเป็นประเทศที่มีส่วนแบ่งตลาดสูงที่สุดในโลก อยู่ที่ 30.1% บราซิล 9.5% แคนาดา 9% สหรัฐ 6.4% ส่วนรัสเซียปิดท้าย 4.5% อันดับ 5 ครับผม
อืม โอเคค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องสบายๆไหม
หลายคนน่าจะเครียดแล้วนะ
<laughs> คิ้วชนกันอีกรอบ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องใหญ่ของทุกคนควรจะสนใจเพราะว่า มันเป็นทั้งโอกาส ถ้าใคร มีโอกาสได้เข้าไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันก็เป็นที่เรียกเป็นอนาคตของพวกคุณด้วย
ค่ะ
ใครที่มองเห็นโอกาสและคว้าได้เนี่ยก็เรียกว่าก็จะเป็นโอกาสของชีวิตเลยแหละ และสุดท้ายแล้วคุณก็จะมีโอกาสได้ช่วยประเทศนี้ในการจ้างงานคนอีกมากมายซึ่ง ตอนนี้กำลังเผชิญความยากลำบากใช่ไหมท่ามกลางโควิดแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่
เพราะนั้นการได้เสพข่าวรู้อนาคตว่าจะเป็นยังไงมันก็ถือเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีโดยเฉพาะการฟังพอดแคสต์จากช่อง The Business Plus ของเรา
อันนี้ขายของนะ
<laughs>
ดีฮะฟังเยอะๆฝากกดไลค์กดแชร์กดหลายๆครั้งเลยฮะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ต๊อบอีกครั้งนะคะสำหรับข้อมูลแน่นๆในวันนี้ครั้งหน้าเป็นเรื่องฟังสบายอีกเช่นกัน
เรื่องอะไรฮะ
พลังงานลมใช่ไหมคะ
ใช่ครับครั้งหน้าถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรในแง่ของสถานการณ์โควิดนะครับเราจะได้ฟัง
Wind Energy
เขาเรียกได้ว่าความเห็นของผู้บริหารบริษัท Wind Energy Holding
ค่ะ
ถึงทิศทางพลังงานทางเลือก ของภาพรวมทั้งภาพรวมของไทยและของบริษัทว่าจะเป็นอย่างไรใครชื่นชอบบริษัทนี้ก็
ติดตาม
ติดตาม yes ใช่ครับโอเควันนี้
ใช่
ควรไปค่าแก่เวลาแล้วเพราะว่าคนพูดเหนื่อยแล้ว
<laughs> โอเคค่ะก็หวังว่า BizTalk ของเราจะบอกทิศดีๆให้กับทุกคนได้นะคะฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะทั้งในช่องทาง Facebook Business Plus แล้วก็ YouTube The Business Plus นั่นเองค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังแล้วก็เจอกันใน EP หน้ากับ Wind Energy สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
BizTalk บอกทิศจะอัปเดต episode ใหม่ทุกเช้าวันพฤหัสฟังสบายๆเพลินๆได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Google Podcast และ YouTube และอย่าลืมไปกดติดตามที่เพจ Business Plus จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์คุณภาพจากพวกเราค่ะ